สวัสดีค่ะ Piano on the Beach เปียโนบนชายหาด บทที่ 2 ภูเขาน้ำแข็ง หัวข้อคิดถึงผลในระยะยาว อย่าให้ความสำเร็จของใครที่ดูเหมือนว่าประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว หรือมีชื่อเสียงในช่วงสั้นมาทำให้คุณหลง บ่อยครั้งที่สำเร็จเร็ว ร่วงเร็ว บ้านกระดาษสร้างได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็ถูกพัดปลิวกระจายด้วยสายลมพัดเพียงชั่วครู่ ความสำเร็จแท้ ชื่อเสียงที่ยาวนาน ความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งนั้นใช้เวลาสร้าง ผมชอบประโยคที่แนนซี่ภรรยาของผมพูดเสมอว่า ทางลัดนั้นเป็นระยะทางที่ยาวที่สุดระหว่างจุดสองจุด ย้ำ ทางลัดนั้นเป็นระยะทางที่ยาวที่สุดระหว่างจุดสองจุด เมื่อเราละเลยกฎของเกียรติที่ต้องใช้เวลา และปรับพฤติกรรมของเราเพื่อสร้างความสำเร็จทันตา แทบทุกครั้งเราจะจบด้วยผลแห่งหายนะ อะไรคือสิ่งที่โน้มนำคนคนหนึ่งให้ใช้ทางลัด มีอยู่ 3 เหตุผลที่ผุดขึ้นในใจ 1. อัตตา คนนั้นมีใจที่ชอบแข่งขันจนควบคุมไม่ได้ หรือปรารถนาที่จะสำเร็จไม่ว่าจะต้องจ่ายด้วยอะไรก็ตาม 2. ศักดิ์ศรี คนนั้นอาจกลัวมากที่ต้องอับอายหรือล้มเหลว ซึ่งสามารถโน้มนำเขาแต่งผลลัพธ์หรือปรับเปลี่ยนข้อเท็จจริงเพื่อให้ได้อยู่บนจุดสูงสุด 3. มีนิยามความสำเร็จที่ผิด คนนั้นอาจเชื่อว่าฐานะภายนอกนั้นคือทุกสิ่ง คนแบบนี้มักจะสร้างสถานการณ์และทัศนคติ ผู้ชนะกินรวบในทุกสิ่ง ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดๆ ก็ดูสมเหตุสมผล ซึ่งสำหรับเขาแล้วจะต้องดูเหมือนผู้ชนะ คนซึ่งมีนิยามความสำเร็จผิดๆนั้น มักมีความเชื่อว่า ใครก็ตามมีของเล่นมากที่สุดชนะ ข้อเท็จจริงคือ คนที่มีอัตตาใหญ่โต คนที่หยิ่งยโส คนที่ชอบบังคับคนอื่นเสมอเพื่อความสำเร็จส่วนตัว แทบทุกคนจะพ่ายแพ้ในระยะยาว พฤติกรรมร้อยเล่ห์เพทุบาย มุ่งทางลัดเพื่อตนเองไม่เคยได้ผลกับสิ่งที่สำคัญ มั่นคงในระยะยาว ลองพิจารณาผู้คนที่พยายามใช้ทางลัด คุณจะสามารถหาบทสรุปชีวิตในระยะยาวของพวกเขาได้ ล้มเหลวด้านคุณธรรม ไม่ซื่อสัตย์ด้านการเงิน คุยโวโอ้อวด ความผิดพลาดที่มองไม่เห็นของพวกเขา ท้ายที่สุดจะถูกจับได้ ซึ่งจะเป็นจุดจบที่พังพินาศและหายนะ มีเพียงผู้ซื่อสัตย์และยึดมั่นในคุณสมบัติบุคลิกเท่านั้นที่อยู่รอดได้ด้วยความซื่อสัตย์และมีชื่อเสียง ซึ่งแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไป หัวข้อ ควบคุมคุณสมบัติบุคลิกของคุณด้วยตัวคุณเอง คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณต้องหนุนเสริมคุณสมบัติบุคลิกบางประการ ลองให้ใครบางคนทบทวนอุปนิสัยและการกระทำของคุณ ลองถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ว่า คุณเคย พูดถึงคุณสมบัติและคุณประโยชน์ของสินค้าและบริการอย่างเกินเลยเพื่อปิดการขายหรือไม่ โน้มน้าวลูกค้าโดยโจมตีคู่แข่งเพื่อให้คุณได้ประโยชน์หรือไม่ ตกแต่งประวัติของคุณเพื่อปกปิดความล้มเหลวครั้งสำคัญของคุณหรือไม่ รับความดีความชอบในการบรรลุเป้าหมายเช่น ยอดขาย เปอร์เซ็นต์การเติบโต งบประมาณ หรือการเพิ่มลูกค้าใหม่ ในขณะที่ผลที่แท้จริงยังไม่ชัดเจน หรือคุณเองไม่ใช่คนทำ หรือแม้กระทั่งคุณเองไม่ได้เป็นคนนำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ปรับเปลี่ยนตัวเลขหรือสถิติเพื่อเข้าข้างตัวเอง ส่งเสริมสนับสนุนกล่าวเกินเลยหรือบิดเบือนความสำเร็จของคุณเพื่อทำให้ดูน่าตื่นเต้นหรือดูเหมือนว่าสำเร็จมากกว่าคนอื่น แจ้งเท็จเรื่องรายได้ รายจ่ายเพื่อเลี่ยงภาษี หรือรายงานเท็จเรื่องค่าใช้จ่าย ไม่แจ้งสำแดงภาษีเมื่อคุณซื้อของบางอย่างจากต่างประเทศ หลบไปเที่ยวแล้วรายงานเท็จ เปิดเผยบางสิ่งที่คุณย้ำเตือนแล้วว่าเป็นความลับ รับเงินหรือรางวัลที่คุณไม่สมควรได้ คำถามเหล่านี้หยาบคายหรือเกินจริงไปหรือไม่ ความจริงคือคุณสมบัติบุคลิกคือสิ่งที่คุณทำและคนที่คุณเป็นในขณะที่ไม่มีใครเห็น คุณสมบัติบุคลิกเป็นรากฐานของความนับถือตัวเอง แม้ว่า ไม่มีใครรู้ คุณรู้ในสิ่งที่คุณทำ คุณสมบัติบุคลิกคือสิ่งที่ทำให้คุณ สมควรได้รับความไว้วางใจในสายตาของคุณเอง และการสมควรได้รับความไว้วางใจนั้นเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างสูงในความเป็นผู้นำ ความไว้วางใจนั้นมีความสำคัญกว่าตำแหน่ง ลักษณะนิสัย หรือความมีอิทธิพลมากมาย แท้ที่จริงแล้วความไว้วางใจเป็นกุญแจสำคัญดอกแรกต่อการเป็นผู้นำ และผู้ครองใจคน หากในใจลึกๆ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไว้วางใจไม่ได้ ไม่นานคุณจะฉายภาพความไม่น่าไว้วางใจให้คนอื่นได้เห็น ไม่ว่าคุณจะพยายามซ่อนคุณสมบัติบุคลิกที่แท้จริงของคุณมากเพียงใดก็ตาม ในท้ายที่สุดมันจะถูกเผยโฉมออกมา ก็เหมือนกับภูเขาน้ำแข็ง 90% ของคุณ ซึ่งนั่นคือคุณสมบัติบุคลิกของคุณนั้นจะอุ้มชูทักษะความสามารถและด้านอื่นๆ 10% ที่แสดงให้ผู้คนเห็นจากภายนอก คุณสมบัติบุคลิกของคุณในท้ายที่สุด คือสิ่งที่อนุญาตให้คุณเปล่งประกายอย่างถาวร ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาดีหรือร้าย เน้น คุณสมบัติบุคลิกเป็นรากฐานของความนับถือตัวเอง สำหรับบทที่ 2 เรื่องภูเขาน้ำแข็งก็ได้จบลงนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าในบทที่ 3 พระพุทธรูปทองคำ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ